ช่วง สอง ปีที่ผ่านมานะครับค่าไฟฟ้าค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกี่ยวกับพลังงานเนี่ยมันค่อนข้างเพิ่มสูงขึ้นนะฮะทางบริษัท CRG เองในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการร้านอาหารเนี่ยเรามีร้านอาหารมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย สาขาทั่วประเทศ ฉะนั้นเนี่ยเรามีประเด็นเรื่องของ ต้นทุนค่าใช้จ่ายในการประกอบการร้านอาหารเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับพลังงานเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นในร้านอาหารของ CRG เรามีร้านอาหารจำนวนมากที่ใช้เครื่องปรับอากาศใช้ครัวในช่วงการขายระหว่างวันค่อนข้างเยอะเราศึกษาประเด็นตรงนี้ขึ้นมาแล้วเราก็มองว่าตัวโซลาร์เทคโนโลยีน่าจะเป็นคำตอบของโจทย์ตรงนี้ เรามั่นใจว่าการที่เราใช้เทคโนโลยีที่เกี่ยวกับ Solar Energy ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะตอบโจทย์อย่างชัดเจน แล้วก็จะช่วยลดต้นทุนในการบริหารจัดการร้านอันนี้ที่หนึ่งแล้วก็อันที่สองเนี่ยมันก็จะตอบเรื่องของพันธกิจของ Central Group ด้วยในการที่เราจะต้องพยายามเป็น Net Carbon Zero นะครับในอีกประมาณ สิบ กว่าปีข้างหน้านะครับอันนี้เราก็พยายามที่จะตอบโจทย์ตรงนั้นด้วยเหมือนกันครับ เนื่องจากว่าการใช้โซลาร์เทคโนโลยีในการช่วยประหยัดพลังงานเนี่ยมันเป็นเกมระยะยาว ฉะนั้นการที่เราจะทำตรงนี้ในระยะยาวได้เนี่ยเราต้องหาคู่ค้าที่เรามั่นใจว่าเขาจะอยู่ในระยะยาวกับเราด้วย Solar D เองเนี่ยก็มีผลงานในการทำหลายที่แล้วก็เน้นหนักในเรื่องของการเป็นคู่ค้ากับทาง Tesla ด้วย จุดนี้เราก็มีความมั่นใจว่าทาง Solar D น่าจะตอบโจทย์กับงานที่เราจำเป็นจะต้องเน้นในเรื่องของคุณภาพ แล้วก็เรื่องของประสิทธิภาพของผลงานที่ติดตั้งด้วย ทางบริษัทเลยคิดว่า Solar D น่าจะเป็นคำตอบตรงนี้